And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ภาพนี้คือภาพตอน PES 2 เอ้ย eFootball 2024 นะครับผมภาพที่ ID โดนแบนนะครับ มันก็จะขึ้นตรงๆแบบนี้เลยนะครับว่า account was banned นะครับ อันนี้ภาคที่แล้ว 2024 และถ้าเป็นภาค 2025 ก็จะขึ้นทำนองเดียวกันนะครับว่า this account is banned ใครที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมก็จำง่ายๆคำว่าแบนคำเดียวก็ได้ฮะแบนคำนี้นะครับแบนเนี่ยคำนี้นะฮะเพราะจะมีบางคนที่โพสต์ถามนะครับผมเวลาเข้าเกมไม่ได้นะด้วยสาเหตุอื่นต่างๆนานานะครับพอมีอะไรเด้งเตือนปุ๊บแล้วเข้าเกมไม่ได้ ก็จะกลัวว่าเฮ้ยตัวเองโดนแบนหรอ ให้ดูคำว่าแบนคำนี้นะฮะถ้าไม่มีคำว่าแบนแสดงว่าเป็นสาเหตุอื่นที่คุณเข้าเกมไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ปิดล็อกหมด หรือคุณเอา ID ไปเข้าเครื่องอื่น คุณต้อง login ใหม่ หรือว่าวัยรุ่น retire มันก็มีหลายสาเหตุครับผมเนาะให้ดูคำว่าแบนคำนี้นะฮะถ้าไม่มีแสดงว่าเป็นสาเหตุอื่นนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมคลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนมารับรู้เกี่ยวกับ 1 สาเหตุที่ ID เนี่ยจะโดนแบนนะครับผมสาเหตุที่เป็นมหาชนตอนนี้เลยนะครับก็คือทองติดลบทอง refund นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับณระบบตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เกมนำระบบทองติดลบเข้ามาเนี่ยถ้า ID ที่ refund เนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเข้าเกมไปได้ มันจะยังไม่ขึ้นคำว่าแบนแบบนี้นะฮะถ้าขึ้นคำว่าแบนแบบนี้คือแบบว่าอันนี้คือแบน ID เลยเข้าเกมไม่ได้เลยนะครับแต่สำหรับ ID ที่ทองติดลบหลังจากที่มีระบบนี้มาเนี่ยเราก็ยังสามารถเข้าเกมได้อยู่นะครับนี่ติดลบ100 200ธรรมดาธรรมดาติดลบพันสองพันธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าติดลบหมื่นสองหมื่นก็เอ้ยน่ากลัวแล้วนะแต่นี่ติดลบ 30,000 ทองครับทุกคนโอ้โห มีใครติดลบเยอะกว่านี้ป่ะตอนนี้ผมเข้า ID จริงๆที่ทองติดลบขนาดนี้เนี่ยมาให้ทุกคนได้รู้กันเลยนะครับผมว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วก็แก้ไขได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าติดลบเยอะขนาดนี้เนี่ยจะส่งผลอะไรบ้างนะครับและเราจะต้องป้องกันยังไงบ้างไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับคุณควรจะรู้ไว้เหมือนกันนะครับสาเหตุหลักๆนะครับผมของทองติดลบเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับผมมีการ refund ครับ refund คือเติมทองเข้าไปแล้วดึงเงินคืนนะครับแล้วคุณใช้ทองไปแล้ว สมมุติว่าเติมทองไปสักแพ็คใหญ่เลยอะ 12,800 ทองเติมเข้าไปจิ้มเข้าไป 3,000 กว่าบาทนะครับปึ๊บเข้าไปแล้วก็ไปเปิดแพ็คนะอันนี้ผมไม่ได้ชี้โพงให้กระลอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำเนี่ยคุณก็จะเหมือนกับ ID นี้นะฮะก็คือเติมปุ๊บนะครับเอาไปเปิดแพ็คแต่นี่เปิดไม่ได้ทุกคนเข้าไปเปิดแพ็คไม่ได้ เข้าเมนูเปิดแพ็คไม่ได้ มันน่าเจ็บใจปะล่ะสมมติว่า ID นี้ยังไม่มีการลงโทษนะก็เข้าไปเปิดแพ็คใช่ปะถ้ายังไม่ติดลบนะเติมทองปุ๊บเข้าไปเปิดแพ็คเปิดเกลือไงมันไส้อะไรเงี้ยสมมตินะสมมติยกตัวอย่างนะไม่ใช่ ID เนี้ยแล้วแต่นะแล้วก็ยกเลิกการคือดึงเงินคืนหรือเงิน refund เนี่ยได้เงินคืนปุ๊บแต่ทองคุณใช้ไปแล้วเนี่ยนะพี่โคเขาก็เลยต้องติดลบทองของคุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเติมแล้วคุณยังไม่ได้ใช้ทองนะคุณ refund เนี่ยโอเคมันก็ตัดทองคุณคืนไปก็แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าคุณใช้ทองไปแล้วเนี่ยแล้วไปขอเงินคืนเนี่ยครับมันก็จะติดลบแบบนี้นะครับยิ่งขอ refund เยอะมันก็จะติดลบเยอะนะครับและถ้ายิ่งติดลบมากจำนวนหนึ่งเลยอ่ะก็จะไม่สามารถเข้า หลายๆฟังก์ชันในเกมได้นะครับ เช่นเปิดแพ็คนะฮะนี่เข้าไปไม่ได้เลยปั๊บเข้าไปนะครับช้ำใจซะเหลือเกิน ซื้อแพ็คได้เปล่าปั๊บได้ป่ะกดซื้อดิปุ๊บมันก็ทองไม่พอเข้าไปดูได้แบบเป็นให้บาดตาบาดใจได้อะอยากได้แพ็คแมนยูจุงเบยกดเข้าไปปุ๊บโอ้ทองไม่พออันนี้ปกติเพราะว่าทองไม่พออยู่แล้วมันติดลบนะครับเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับซื้อแพ็คตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับหรือถ้าจะอะไรอีกอะซื้อตัว standard ได้ปะอะไรผมกดให้ดูนะซื้อตัว standard ต้องซื้อได้ดิมันก็เป็น GP เนาะซื้อได้ปกตินะครับเนี่ยซื้อได้ลองซื้อเล่นๆนะปุ๊บซื้อได้ปกติเพราะว่า GP ไม่เกี่ยวกับทองนะครับ อันนี้ทำให้ดูของจริงเลยนะครับว่ามันจะมีผลอะไรบ้างนะครับกับ ID ที่ทองติดลบแบบเยอะเยอะแบบนี้นะครับผมแล้วซื้อโค้ชได้ปะถ้าเป็นโค้ช GP มันก็ต้องซื้อได้อยู่แล้วโค้ช GP นะครับ1เปิดแพ็คไม่ได้นะครับเข้าไปเมนู Special Playlist ไม่ได้เลยนะครับเข้าไปดูต่างหน้าไม่ได้เลยนะครับผมแล้วทำอะไรไม่ได้อีกสมมุติเราจะเล่นอะเล่นได้ป่ะอะเอ้ยเล่นไม่ได้ขึ้นเด้งเลยนะครับว่า functionality currency unavailable พี่โคเขาเคยเตือนแล้วนะครับว่าถ้าเกิดทองติดลบเนี่ยคุณจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันได้หลายฟังก์ชันนะครับบางอย่างได้นะครับผมแต่เขาตอนนั้นเขาไม่ได้บอกนะครับว่าฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับแต่นี้ผมเข้ามาดูให้เห็นจะๆเลยนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับผมพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยนี่ฮะ PVP เทามืดครับผม eFootball League นะครับลงแรงไม่ได้เล่นกับบอทก็ยังเล่นไม่ได้เนี่ย VSAI เนี่ย VSAI ก็สีเทาเล่นไม่ได้เพราะบอทมันก็เป็นอีเวนต์ถูกปะเพราะบางคนเนี่ยคิดว่าเข้าไปทองติดลบนะผมมีเห็นบางคนนะครับสมมุติว่าทองติดลบไม่เยอะนะครับถ้าทองติดลบไม่เยอะเนี่ยมันก็ยังสามารถเข้าไปเล่นได้บ้างนะครับผมเข้าไปเก็บทองเรื่อยๆนะฮะสมมุติว่าทองติดลบสัก1,000เนี่ยก็เข้าไปเล่น PVP ไปเก็บทองไงเก็บรอบละ50 50อะไรเงี้ยนะแล้วก็มันก็จะหักล้างกันไปถูกปะทองติดลบมันก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆอันนั้นน่ะก็เพื่อใช้หนี้ตัวเองนะครับใช้หนี้ตัวเองที่ตัวเองทำผิดไปถูกปะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันติดลบมากจนถึง limit อ่ะอย่างเช่น ID นี้นะมันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะเล่นอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยไปเก็บทองมาติดลบคุณคิดดูถึงแม้ว่าเข้าไปเล่นเก็บทองได้แต่ 30,000 ทองอ่ะคุณจะต้องเล่นกี่ชาติอ่ะทองถึง <laughs> จะใช้หนี้หมดอ่ะแต่ว่าอันนี้คือพี่โคล็อกเลยนะครับเข้าไปเล่นไม่ได้เลยนะครับผมเล่น My League ก็ไม่ได้แต่เล่นกับเพื่อนได้เอ้ยยังดีที่เล่นกับเพื่อนได้เล่น Quick Match ได้ Exhibition เล่นกับบอทแบบว่าทีมตั้งต้นทีม Default ได้นะครับลองเข้าไปเล่นกับเพื่อนดิสร้างห้องปุ๊บสร้างห้องได้อยู่โอเคยังเอาไปเล่นกับเพื่อนได้อยู่ครับเอาไม่ได้ด้วยเข้ามาข้างในได้แต่สร้างห้องไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ <laughs> นี่ผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเพิ่งเข้ามาสำรวจ ID แบบนี้ครั้งแรกนะครับไม่ได้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวผมลองเอาอีกเครื่องหนึ่งสร้างแล้วก็เอาเครื่องนี้จอยเข้าไปดิได้ปะผมลองเอาอีกเครื่องหนึ่งสร้างห้องเลยนะแล้วก็ลองจอยไปดิเข้าได้ไหมไม่ได้ด้วย <laughs> เล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้ครับ จริงๆน่าจะปิดสีเทาตั้งแต่ข้างนอกเลยนะจะได้รู้นะครับQuick Match Quick Match มันคือการเล่นออนไลน์เหมือนกันนะครับได้เปล่าวะ Quick Match อันนี้คือทีมนะครับแล้วที่สำคัญคือนักเตะดีด้วยนะครับทุกคนนะแล้วผมกด auto pick ให้ดูนะครับว่ามีนักเตะเก่งแค่ไหนนะครับนี่กด auto เข้าไปนี่ MSN ก็มีนะครับผมหลุยส์ ซัวเรสเนมาเมสซี่มีป่ะเนี่ยดาวิดเมสซี่อ่ะเมสซี่อ่ะอยู่นี่เมสซี่ก็มี นี่ลูมินิเก้ก็มีนี่เห็นไหมเชฟเชนโก้ก็มี เบอร์บาตอฟเบล เอาเฉพาะ2 boost นะซีดอฟเลพาเลอร์บัตโจโอ้โห เบอร์แคมดาวิบิยานี่เอาเฉพาะ2 boost นะครับ1 boost ก็มี Showtime ก็ Showtime มีแค่ตัวแจกนักเตะดีๆเพียบอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกด Quick Match นะครับเล่นได้ปะ เฮ้ยเล่นได้เอาไม่ได้ <laughs> เล่นไม่ได้ อีกทีหนึ่งไม่ได้ครับห้ามเล่น Quick Match ก็เล่นไม่ได้ครับโอ้โหจริงๆน่าจะสีเทาหมดไปเลยนะเนี่ยเนาะไม่ต้องเข้ามาเลยได้เลยนะครับเหมือนเปิดแพ็คอะจะได้รู้ว่าเข้าไปไม่ได้เลยอะถ้าเล่นทีม bot นะครับ Exhibition อันนี้คล้ายๆกับตอนที่ แบบเซิร์ฟเวอร์ปิดนะครับปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แล้วเราเข้ามาเล่นแบบออฟไลน์อันนี้น่าจะได้นะเพราะว่าไม่ได้ใช้ทีมของเราเองนะครับผมอันนี้น่าจะได้แดงเดือดได้อยู่แล้วแหละอันเนี้ยเห็นไหมอันนี้เล่นได้เพราะว่าไม่ได้เป็นทีมของเราเองนะครับเป็นทีมตั้งต้นของเกมนะครับเป็น default player นะครับไม่ใช่ใช้ทีมไม่ใช่ใช้นักเตะของเราเองเล่นได้ Exhibition แล้วก็โหมด Training ก็น่าจะได้นะครับโอเคก็เล่นได้แค่นักเตะที่เกมมีให้อะครับนักเตะที่เรามีอยู่ใน ID นะเอาไปเล่นไม่ได้เลยฮะเนี่ยที่เรามีอยู่ใน ID เนี่ยครับผมแค่ดูได้ต่างหน้านะครับผมกดอัพได้ไหมลองกดอัพเล่นๆได้ปรับปรุงค่าพลังอะไรต่างๆได้นะฮะกดขายได้ไหม ขายก็น่าจะได้ดิมันไม่ได้เกี่ยวกัน ได้อยู่แล้วแหละกดขาย กดขายได้ครับ เนี่ย ก็คือนักเตะที่เรามีใน ID อะฮะไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้เลย เนี่ยตัวเก่งๆตัวดีๆของเราเนี่ยครับเอามีคานด้วยนะมีโอเวอร์คานด้วยนะครับเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเอาไว้ดูต่างหน้าอย่างเดียวนะครับเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับจนกว่านะครับผมเราจะเติมทองคืนเข้าไปให้หายติดลบนะครับนั่นคือวิธีการแก้ไขนะครับผมเห็นบางท่านเนี่ยก็มีทักแชทมาปรึกษาเหมือนกันเคสคล้ายๆกันแบบนี้เลยนะครับก็คือทองติดลบเหมือนกันจำนวนเยอะเหมือนกันนะครับแต่ผมก็บอกจำนวนไม่ได้นะว่าต้องติดลบเท่าไหร่ถึงจะเป็นแบบนี้ถึงจะเข้าไปเล่นอะไรไม่ได้เลยแบบนี้เนี่ยแต่เท่าที่สังเกตเนี่ยก็น่าจะหลักหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับถ้าใครยังติดลบหลักพันอยู่ก็น่าจะยังสามารถเล่นได้อยู่แต่ผมไม่ทราบตัวเลขที่ชัดเจนนะครับที่แน่นอนนะว่าต้องติดลบเท่าไหร่แต่หลักพันต้นๆเนี่ยยังสามารถที่จะเข้าไปเล่นเก็บทองฟรีนะครับเพื่อหักล้างได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่มันจำนวนสูงเนี่ยเป็นหมื่นเนี่ยนะแต่ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ 10,000 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหรืออาจจะหลักหลายพันก็เข้าไปเล่นไม่ได้เลยนะครับวิธีการแก้ไขก็คือเราว่าในเมื่อสาเหตุเนี่ยมันมาจากการที่เราไปขอเงินคืนดึงเงินคืนหรือการ refund นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเกิดจากการที่เรากด refund เองนะครับหรือว่าเกิดจากการที่เราไปเติมทองที่อื่นหรือว่าเกิดจากการที่เรา รับ ID ต่อคนอื่นเข้ามาแล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเขากด refund อันนั้นเราต้องคือถ้าเกิดเป็นการซื้อขายแบบนั้นอ่ะมันจะต้องรับความเสี่ยงเองนะครับผมแบบนั้นนะก็ไม่ได้หมายความว่าชี้โพงให้คนขายเนี่ยไปทำแบบนั้นนะจริงๆถ้าจะเอาเรื่องอะไรจริงๆมันก็มีกระบวนการของมันแหละนะแต่นั่นคือทุกอย่างเนี่ยมันมาจากการ refund ไม่ว่าตัวเราเองหรือใครหรือเจ้าของเดิมที่เขาดึงเงินคืนก็ตามนะครับไม่ใช่ว่าเติมทองไปปุ๊บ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 เปิดตัวนักเตะเต็มทีมเลยแล้วก็ขายราคาสูงแล้วก็สรุปพอซื้อมาปุ๊บอ้าวกลายแล้วสักพักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งต่อมาทองติดลบเป็นหมื่นเฉยเลยโอ้โหอันนั้นต้องระวังนะเว้ยอันนี้ต้องระวังนะเว้ยใครที่เป็นสายซื้อขายนะต้องระวังนะถ้าเราอยากจะแก้ไขนะครับก็มีทางเดียวฮะคือต้องเติมทุนคืนเข้าไปครับให้หายติดลบนะครับแล้วพอหายติดลบปุ๊บเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถเล่นได้ทันทีนะครับเมื่อวานนี้ก็คุยกับน้องบอลนะครับว่าผมก็มีเคสแบบนี้เหมือนกันนะครับผมเติมเข้าไปแล้วหายติดลบแล้วแต่ผมก็ยังเล่นไม่ได้เหมือนกันมันก็จะมีช่วงระยะเวลารอคอยอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเติมเข้าไปปุ๊บปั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 ๊บจะเล่นได้ทันทีไม่ใช่นะครับต้องรอหรือบางครั้งบางเคสนะครับต้องส่งเรื่องไปหาพี่โคอีกนะครับส่งเรื่องไปทาง support center ของทางพี่โคอีกนะครับว่าผมเติมทองคืนขึ้นไปแล้วเนี่ยรบกวนปลดให้ผมด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ถ้าเกิดคุณติดลบอยู่ไม่ต้องส่งเรื่องเข้าไปนะครับเขาไม่ปลดให้อยู่แล้วหรือถ้าเกิดใครไม่อยากส่งเรื่องก็จะต้องรอหน่อยนะครับไม่แน่ใจว่าต้องรอ1สัปดาห์หรือ1เดือนเลย <laughs> ไม่รู้นะครับแล้วแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันอัปเดตอะไรเงี้ยนะนั่นคือการแก้ปัญหาครับผมเราสามารถกดเข้ามาดูได้ในประวัติในการเติมทองนะครับแล้วกดเข้ามาที่ details ตรงนี้นะฮะมันก็จะมีบอกข้างในนะครับถ้าสมมุติว่าทองติดลบจนกระทั่งเราไม่สามารถเล่นได้ครับมันจะขึ้นแดงๆแบบนี้เลยนะครับผม eFootball Coins Balance is negative ก็คือ ทองของคุณนะครับผมมีติดลบมีการติดลบเนื่องจากสาเหตุที่คุณได้มีการ refund เห็นไหมมีคำว่า refund ชัดเจนนะครับคุณสามารถที่จะซื้อใหม่คุณสามารถที่จะแก้ไขทองติดลบนี้ได้จากการที่เติมทองคืนเข้าไปนะครับที่เมนู eFootball Coin นั่นเองนะก็แก้ไขได้โดยการเติมทองคืนเข้าไปถ้าขึ้นตัวหนังสือแดงๆแบบนี้นะครับผมก็คือเราไม่สามารถที่จะเล่นเมนูต่างๆได้ตามที่ผมกดเล่นให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะยังติดลบเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงอนุโลมอยู่นะครับผมเข้าใจว่าแบบนั้นนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าขึ้นแดงๆขึ้นข้อความแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่อันนี้คือวิธีการเข้ามาดูนะครับแล้วก็ดูประวัติได้นะครับว่าไอ้ paid กับฟรีนะครับแยกกัน paid นี่ก็คือไอ้ที่เราเติมไปนะครับฟรีก็คือทองฟรีนะครับคือเติมไปเยอะเหมือนกันเนี่ย27,000นะครับผม refund คืนมา 27,000นะครับ27,000ถ้าสมมุติว่าจะเติมคืนอ่ะคุณคิดดูดิ 31,000 ทองนะครับผมจะเติมต้องใช้ทองเท่าไหร่ผมคิดเล่นๆนะแบบว่าเติมตรงๆจากเกมนะไม่ได้เติมที่ร้านนะสมมตินะ 31,290 ทองครับสมมุติว่าเราเติมแพ็คใหญ่หารปุ๊บเราต้องเติมประมาณสัก2แพ็คครึ่ง2แพ็คครึ่งนะครับผมคิดแบบตรงๆง่ายๆนะสมมุติว่าผมเอา2แพ็คครึ่งตรงนี้เนี่ยคูณด้วยจำนวนราคานี้เลยนะครับคูณด้วย3150นะราคาตรงๆในนี้เลยนะครับคิดเป็นเงินแบบกลมๆง่ายๆนะครับแบบเติมเองนะฮะ 7,000 กว่าบาท ถ้าสมมุติว่าจะหักล้างไอ้30,000ทองตรงเนี้ยนะประมาณ 7,000 กว่าบาท แต่จริงๆก็จะน้อยกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราเติมแพ็คใหญ่แพ็คย่อยหรือไปเติมร้านข้างนอกมันก็จะราคาถูกกว่านี้ แต่ก็จำนวนสูงอยู่ดีนะครับผมด้วยราคา 7,000 กว่าตรงนี้นะครับบางคนก็บอกว่าไปหา ID ใหม่เถอะพี่เล่นใหม่เถอะพี่ ถ้าเติมเข้าไปไม่คุ้มนะก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับใครจะเติมคืนนี้คือมันต้องเป็น ID ที่แบบว่าต้องดูอะว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผมเราต้องเป็น ID รักจริงๆนะฮะ เข้าไปดูในประวัติได้นะ ประวัติมันจะเก็บได้ประมาณแค่ 3 เดือนย้อนหลังเนาะเนี่ย3เดือนย้อนหลังนะครับประวัติเนี่ยไอ้บวกก็คือเติมเข้ามาได้ทองเพิ่มเข้ามานะครับแต่ถ้าลบก็คือได้มาจากอาจจะเกิดจากการเปิดแพ็คนะครับหรือว่าอาจจะ refund ไปเนี่ยติดลบเนี่ยติดลบเป็ด1,900ติดลบเป็ด900ติดลบเป็ด975เนี่ยลบ1,900เนี่ยแสดงว่าเกิดจากการ refund นะครับปึ๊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 บไม่ได้เปิดแพ็คถ้าเปิดแพ็คเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขกลมๆเช่น 900 900 900 100นะครับผมแต่ถ้าติดลบแบบนี้เนี่ยก็จาก refund นี่แหละ refund ก้อนใหญ่ปุ๊บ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  refund หมดเลยนะครับเนี่ยนะนี่คือสาเหตุนะครับผมของทองที่ติดลบแล้วก็ผลลัพธ์ที่ตามมานะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ID ใครที่ 1 เล่นเองแล้วไปทะลึ่งกดผิดกดพลาดหรือจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแหละก็ตามนะครับผมผลลัพธ์ที่ตามมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนวิธีการแก้ไขนะครับในเมื่อเราใช้ทองเขาล่วงหน้าแล้วเนี่ยนะก็ common sense เลยฮะคุณต้องเติมทองคืนนะครับเพื่อจะปลดล็อกมัน แต่การปลดล็อกนี้ไม่ได้ปลดล็อกได้ทันทีนะครับบางเคสอาจจะต้องติดต่อ support ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมเติมไปปุ๊บผมสามารถเล่นได้ทันทีนะฮะบางเคสก็ต้องติดต่อทางพี่โคให้ปลดล็อกให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเทียบกับในอดีตนะครับในอดีตเนี่ยตอนที่ยังไม่มีระบบทองติดลบอะครับผมถ้าเกิดว่าใคร refund เนี่ยมันจะเข้า ID ไม่ได้เลยมันจะขึ้นว่าแบนแบบนี้เลยนะครับผมตอนนั้นยังไม่มีระบบทองติดลบ แต่เนี่ยยังดีที่เราสามารถที่จะเข้าไปดูในเกมได้ และเราก็จะได้รู้สาเหตุนะครับว่าทำไม ID เราเล่นไม่ได้เราก็จะรู้ว่าอ๋อเกิดจากการที่ refund นั่นเองนะครับผมแต่สาเหตุที่โดนแบนนะครับไม่ได้หมายความว่าจากการ refund อย่างเดียวนะครับมันก็จะมี Term of Use นะครับหรือว่าเงื่อนไขการใช้บริการเนี่ยคุณอาจจะไปทำผิดเงื่อนไขต่างๆนานานะครับผมนอกจากการ refund แล้วนี่เป็นบทลงโทษที่สูงมากนะครับอาจจะมีการ report นะครับผมอาจจะมีการทำผิดกฎต่างๆ ใช้บอทใช้โกงอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะโดนลงโทษโดนแบนมีโอกาสโดนแบนได้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่เรื่องของการ refund นั่นเองนะครับก็ถือว่าถ้าคิดบวกนะก็ยังดีที่เราสามารถเข้ามาดูใน ID เราได้เข้าไปข้างในได้นะครับผมเพื่อจะได้รู้ว่าเอาไว้ดูต่างหน้าอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> แล้วก็จะรู้สาเหตุด้วยว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่จะคุ้มค่าหรือไม่กับการแก้ไข หรือจะเริ่มเล่นใหม่ มันก็แล้วแต่คุณนะครับขอบคุณน้องมีโมสและน้องบอลด้วยนะครับสำหรับข้อมูลประกอบในคลิปนี้นะครับผมถ้ามีอะไรเสริมตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าผมทองติดลบเท่านี้ผมยังเล่นได้อยู่ ผมติดลบทองเท่านี้ผมเล่นไม่ได้แล้ว ผมเป็นแบบพี่เลย แบบ ID นี้เลย ก็แนะนำได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็ไม่รู้ตัวเลขที่แน่ชัดนะครับว่าต้องติดลบเท่าไหร่ถึงจะเล่นไม่ได้แบบนี้นะครับแต่ก็เยอะอยู่แหละนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครไม่ได้ติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ